สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกระดาษทรายซ้อนหรือว่าจานทรายซ้อนหรือผ้าทรายซ้อนนะครับแล้วแต่จะเรียกเลยครับ ซึ่งผมจะมาแนะนำก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ กระดาษทรายซ้อนแบบแข็งครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้จะเป็น กระดาษทรายซ้อนแบบแข็งนะครับก็คือแบบเราจะกดแทบไม่ลงเลยตรงพลาสติกเนี่ยจะกว้างมากเลยเวลาเรากดเนี่ยมันกดไม่ลงเลย ซึ่งประโยชน์ของเจ้าจานทราย หลังแข็งนะครับ นี่คือเอาไว้สำหรับงานขัดนะครับ งานขัดโลหะพวกสแตนเลสพวก ขัดไม้ก็ได้นะครับคือขัดได้ดีเลยทีเดียว คือขัดไปเนี่ยงานค่อนข้างที่จะเรียบร้อยและค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวข้อดีของจานทรายหลังอ่อนหลังแข็งเนี่ยครับก็คือสามารถเลือกขนาดของเม็ดทรายนะครับ ว่าเราจะต้องมีความละเอียดขนาดไหนนะครับ ซึ่งข้อดีของ เจ้ากระดาษทรายหลังแข็งเนี่ยครับก็คือเราสามารถเลือกขนาดเม็ดทรายได้นะครับว่าเราจะมีความละเอียดมากแค่ไหนครับตัวแรกก็คือ เบอร์40นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเบอร์60คือเจ้าตัวนี้ครับ แล้วก็เราจะมีเบอร์ร้านเรามันจะมีเบอร์อีก80อีกครับ แล้วก็จะมีเบอร์100ครับ แล้วก็120ครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น กระดาษทรายหลังแข็งนะครับเบอร์240จะเป็นประมาณนี้ครับ ตอนแรกเราจะมาแนะนำกระดาษ ทรายหลังอ่อนกับหลังแข็งคู่กันนะพอดีว่ากระดาษทรายหลังอ่อนเนี่ยมันหมดสต็อกเราผมก็เลยแนะนำกระดาษทรายหลังแข็งไว้ก่อนพอเป็นคร่าวๆกระดาษทรายหลังแข็งที่ร้านเราก็จะมีเบอร์ตั้งแต่เบอร์40เบอร์60เบอร์80เบอร์100เบอร์120เบอร์140ครับ
Yeah, oh yeah, na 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 na. Yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, na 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 na. Yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, na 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 na.